สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พิมจะมารีวิว ต้นพญานาคราชที่บ้านนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ หน้าตาของเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ สวยมากจริงๆเลย ที่บ้านมีเยอะนะคะ นี่ค่ะ สวย อันนี้ก็จะเป็นแบบสีขาวนะคะ พญานาคราชสีเผือก อันนี้สีเขียวนะคะ สวยงามมากๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็ตอนนี้มีดอกแล้วนะคะ ดอกสีชมพูชมพูอ่อนๆ ดอกเขาเนาะ ต้นอื่นน่าจะยังไม่มีดอกนะคะ นี่ค่ะ สวยงามจริงๆ ยังไงพิมก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ